สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 16 ตุลาคม 2563 วันนี้มีคนฝันเยอะมากเลย แต่ว่าพอดีว่า กระดาษมันหมด เหลือแค่แผ่นเดียวเนาะมันก็เลยเล่าแค่หน้าเดียวนะคะ ก็เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันวันนี้เนาะฝันว่าเสด็จพ่อร.5มาบอกเลข 532อันนี้ผู้ชายฝันว่ารถยางรั่ว2ล้อทะเบียน 5922 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 16 วันนี้นะฝันว่าได้ยินประกาศหวยออก 285 เดินถามคนในตลาดว่า2ตัวล่างออกอะไร เขาบอก 29 อันนี้ผู้หญิงฝันเมื่อวานนะคะ ฝันว่าพ่อที่ตายบอกให้พี่สาวซื้อเลข 592 อันนี้ผู้หญิงฝันเมื่อวานฝันว่ามีคนมาซื้อลอตเตอรี่จากเราเลขท้าย 95 แต่ว่าเงินเขาอะไม่พอมีแค่50 บาทเขาก็เลยไม่เอา ต่อมาผู้ชายฝันว่าร.10มาบอกว่าเลขจะออก 95 อันนี้ผู้ชายฝันเมื่อวานฝันว่าพญานาคขึ้นบกมาเป็นจิ้งจอก วิ่งตามจับก็บินขึ้นฟ้าได้ยินเสียงบอกว่าข้างล่าง 4748 ต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวานฝันว่าฟ้าผ่าบ้านญาติเสียงดังมาก บ้านเลขที่ 215/1 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 15 ฝันว่าถามเด็กผู้หญิงว่าหวยออกตัวไหนเด็กบอก 787 ต่อมาผู้หญิงฝันว่าเด็กจับลอตเตอรี่ให้เลข 494 แล้วก็ฝันว่าขับรถเครื่องหงายท้องรถลากยาวไปหลายเมตรทะเบียน 9377 อ๋อขับรถคว่ำนะไม่ใช่รถเครื่องรถคว่ำต่อมาผู้หญิงฝันเห็นจอมปลวกเป็นองค์เศียรพญานาคเห็นเลข 9797 ผู้หญิงฝันวันที่ 15 ฝันว่าเด็กบอกเลข 250 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 15 ฝันว่าน้องชายขับรถตกคลองทะเบียน 7480 ผู้ชายฝันนะคะฝันเมื่อวานฝันว่าเอารถไปฝากที่เต็นท์กลับไปเอารถหายทะเบียน 564 แล้วก็ผู้หญิงฝันว่าไฟไหม้บ้านตัวเองบ้านเลขที่ 64 แล้วก็เมื่อวานผู้ชายฝันนะคะ ฝันว่าได้เอาศพคนตกต้นไม้ขึ้นรถ ทะเบียน 6957 แต่เมื่อวานฟังไปคอมเมนต์แล้วแต่ว่าไม่รู้เขาตอบหรือยังนะ อยู่ในโทรศัพท์อีกเครื่อง ว่ามีน้ำเหลืองน้ำหนองไหมที่ศพเขาไม่ได้ตอบ รอทั้งคืนเมื่อคืน ก็มีฝันแต่เพียงแค่นี้นะคะ รีบเล่าไวๆวันนี้หวยออกแล้วเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะไม่ทันเนาะ ก็วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีถูกหวยรวยเบอร์นะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ